ไม้แรกของเรา ลองดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า หมายแรกของวันครับลองดู กัดโผมาเป็นไง ไม้แรกไม่กินนะครับ กินแล้วกินแล้ว โอ้โห มันแค่มาโชว์ ได้ตัว ได้ตัวทุกคน ได้แล้ว ใหญ่หรือ เชือก ใหญ่หรือว่า ฟาง ตัวใหญ่ครับทุกคน ผมบอกแล้ว นี่ ใช้ซื้อสวยเลย ไม่กี่ไม้ครับผมบอกแล้ว นี่ครับ ไอช่อนใสสวยๆเลย ไม่กี่ไม้ครับตื้อไม่กี่ไม้